電撃稲妻熱風。ドラゴンロードを飛ばせ。電撃稲妻熱風。
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม DGT Channel ครับ Lockseed Kamen Rider Taisen Set นะครับ ก็อยู่ในเรื่อง Heisei Rider พระโชวะไรเดอร์ เฟสเปอร์เซนไตนะฮะ โอเคครับ ก็ part ที่แล้วนะฮะ ตอน ตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมได้รีวิวเจ้า DX โชวะไรเดอร์ Lockseed ไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิว เฮเซไรเดอร์ Lockseed บ้างนะฮะ ก็มีท่านผู้ชมท่านนึงฮะเขาถามผมว่า ทำไมเสียงมันขัดขัดหายหายนะฮะ ก็เพราะว่าบางที อาจจะเป็นที่เทคนิคตัดต่อบ้างนะฮะ แล้วก็อย่างก็คือ ผมอาจจะห่างตัวไมค์ ไปก็ได้นะฮะ ก็ขออภัยด้วยครับ ก็ มาแกะกล่องเหมือนเดิมฮะสำหรับคนที่ ดูแค่ part นี้ part ก่อนไม่ได้ดูครับ แล้วผมจะใส่ เอ่อ ลิงก์นะฮะ ข้างล่างให้ดูนะฮะ โอเค ก็เหมือนตามเคยครับ แกะออกมานะฮะ อ้าว แกะ แกะออกมานะครับ โอเค ครับ ถ้า แกะเป็น อันเรียบร้อยนะฮะ ก็ช่วงหน้าเล่นกันเลยนะครับ
ガイムフルーツバスケついに極みへロックオープン極みアームス大大大大将軍火縄大大ディージェージ武器でメロンディフェンダーブローユーフォー極めろ大大丸バナスピアそして必殺技デラックス極みロックシード勝ち時ロックシードとセットも。
人類のために強大な敵に立ち向かう。キカイダーリブート大ヒット上映中。
全アーマードライダーがついに激突。劇場版仮面ライダーガイム。
この映画、世界レベルです。
ก็ช่วงนี้เล่นนะฮะ ก็มาเริ่มเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ กดไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็ออก นะครับแล้วก็ขอเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ โอเคครับ ข้างหลังนี่เห็นลำโพงแบบใสวิ่งเลยนะฮะ โอเคครับครบครับก็ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะฮะ ขาดไม่ได้ฮะ เซนโกคุไดเวอร์นั่นเองนะฮะ โอเค ไกมุแปลงร่างเป็นไกมุอาร์มนะฮะ โอเคครับ อ๋อลืมไปนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็ขอขออภัยจริงนะฮะเพราะว่า ตะกี้เบอร์จริงนะ ก็ถือว่า เปิดเสียงใหม่กันนะเพราะว่าเสียงนี่ก็แบบเท่ๆดีนะฮะโอเคครับมาดูทำให้ตายครับ โอเคครับต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นวิซาร์ดนะ เขาคือความหวังสุดท้ายนะฮะเออไม่ใช่ เล่นมุกเล่นมุกฮะ ก็อันนี้ฮะ ที่เมื่อกี้ผมเล่นโมฮะความอะความหวังสุดท้ายนะฮะก็คือ เออ ต้องไปติดตามดูนะฮะเพราะว่าความหวังสุดท้ายเนี่ยคือคนอื่นเป็นแฟนทอมหมดนะฮะมี วิซาร์คนเดียวนะที่สามารถแปลง แปลงร่างเป็นวิซาร์ได้นะฮะ อ๋องงอื่น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปหาดูเองแล้วกันนะฮะ ไอพวกซับไทยอย่างนี้นะคุณจะรู้นะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะอ่ะ ถ้าไม่ตายนะครับ อ้าว โอเคครับ นี่อ่า ลืมไป อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ธรรมดาครับผม โอเคครับ ก็เหมือนกับตอนที่แล้วนะฮะ ถ้าเสียงเหมือน ตัวไหนตัวอื่นที่นอกจากไกมูนะฮะผมเปลี่ยนนะฮะ ยกเว้นพวก ที่ผมไม่มีนะ เอา เอา ก็ ผิดพลาดนะฮะเพราะว่า ข้างหลังนี่แบบ โดนง่ายมากนะฮะ ครับ ถ้าไม่ตายครับผม ครับต่อไปครับ ดับเบิลนะฮะ ทำไม่ตายครับ พิเศษนะฮะหาเขาเลย ทำไม่ตายครับผม ครับ ต่อไปครับ คิบะนะฮะ ท่าไม้ตายครับ โอเคครับ ต่อครับ เดนโอนะครับ ไม่ตายครับ อ่าคาบุโตะนะครับ ท่าไม้ตายครับผม ฮิบิกินะฮะ อุ้ยโอ้โหเด้งเลยฮะเยอะ โอ้ ดังปึ๊กเลยนะฮะ โอเคฮะ ก็ตะกี้นะเกิดอุบัติเหตุนะ อ่า ชนกันนะฮะ นี่ครับ โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรนะ โหตะกี้ทำใจหายทำไม่ตายครับ เบสนะครับ อ่าอ่า ตะกี้ลืมเปลี่ยนนะฮะ ทำไม่ตายครับ ไฟนะครับ เอา ทำไม่ตายครับ รีบหน่อยฮะเพราะแบต จะหมดนะฮะ โยคินะครับถ้าไม่ได้ครับ อากิโตะครับ อ่าถ้าไม่ตายครับ ท่าไม้ตายครับ โอเคครับ ก็ เล่นจบไปแล้วนะฮะ กับ DX ตัวนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวมันจะมีโหมดอีกเยอะนะครับที่แฝงในตัวนี้ฮะถ้าผมซื้อมา เป็นโหมดอื่นเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเอาตัวนี้มารีวิวด้วยนะฮะก็ เออ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ ตอนหน้าจะเป็นอะไรนะฮะก็โปรดติดตามชม นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณที่รับชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมตลอดมานะฮะ โอเคครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับ